ในโลกของการก่อสร้างและอุตสาหกรรม มีสีสีหนึ่งที่โดดเด่นเหนือทุกสี มันคือสีเหลืองเข้มที่ใครเห็นก็จำได้ทันที Caterpillar Yellow มันไม่ได้เป็นแค่สีทาเหล็ก แต่มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งที่ยืนหยัดมาเกือบหนึ่งศตวรรษ แต่ก่อนที่มันจะกลายเป็นยักษ์ใหญ่ของโลก เชื่อหรือไม่ว่า จุดเริ่มต้นของมันมาจากความล้มเหลว และบ่อโคลนที่ดูไร้ทางออก ย้อนกลับไปในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ที่ทุ่งนาในรัฐแคลิฟอร์เนีย เกษตรกรกำลังเจอปัญหาใหญ่ พื้นดินที่นั่นอุดมสมบูรณ์มาก แต่มันนุ่มและเหลวเกินไป เครื่องจักรไอน้ำในยุคนั้นมีน้ำหนักมหาศาล พอลงไปวิ่งก็จมโคลนลึกจนขยับไม่ได้ เหมือนช้างที่ติดหล่ม ชายชื่อเบนจามิน โฮลต์พยายามแก้ปัญหานี้อย่างบ้าคลั่ง เขาเริ่มจากวิธีพื้นฐาน คือการขยายล้อให้ใหญ่ขึ้น กว้างขึ้น จนกระทั่งเขาสร้างล้อที่มีความกว้างถึง สี่สิบหก ฟุต ลองจินตนาการดูสิครับ รถไถที่มีล้อกว้างเกือบเท่าตึกแถวสามห้อง มันทำงานได้ แต่มันเทอะทะ แพง และดูแลรักษายากเกินไป โลกต้องการคำตอบที่ดีกว่านั้น และโฮลต์รู้ดีว่าเขาต้องคิดนอกกรอบ ปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ คือปีที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป โฮลต์ตัดสินใจทิ้งล้อแบบเดิมๆ แล้วหันมามองสิ่งที่เรียกว่า รางวิ่งแบบสายพาน ไอเดียของเขาคือ แทนที่จะให้รถวิ่งบนดิน ทำไมเราไม่เอาถนนติดไปกับรถเลยล่ะ เขาออกแบบแผ่นไม้กระดาน ร้อยต่อกันเป็นโซ่หมุนวนรอบล้อ หลักการง่ายๆ คือการกระจายน้ำหนักลงบนพื้นที่กว้าง ทำให้รถไอน้ำหนักหลายตันลอยอยู่บนผิวดินโคลนได้ วันทดสอบครั้งแรก ช่างภาพของบริษัทคนหนึ่งชื่อชาลี เคเมนต์ ยืนมองเจ้าเครื่องจักรประหลาดนี้กำลังเคลื่อนตัวหยิบหยับไปข้างหน้า เขาอุทานออกมาว่า ดูนั่นสิ มันคลานเหมือนหนอนผีเสื้อเลย Caterpillar เบนจามิน โฮลต์ได้ยินเข้าพอดี เขาชอบใจมาก และประกาศว่า นั่นแหละชื่อของมัน Caterpillar และนับตั้งแต่วินาทีนั้น ชื่อของแมลงตัวเล็กๆ ก็กลายเป็นชื่อของนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการเครื่องจักรกล ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ โฮลต์จดทะเบียนเครื่องหมายการค้า Caterpillar เป็นทางการ โดยไม่รู้เลยว่า ชื่อนี้กำลังจะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์สงครามโลก เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งปะทุขึ้นในยุโรป นี่ไม่ใช่สงครามของทหารม้าอีกต่อไป แต่มันคือสงครามอุตสาหกรรม พื้นที่สู้รบเต็มไปด้วยหลุมระเบิด ลวดหนาม และโคลนตมที่ลึกจนม้าเดินไม่ได้ กองทัพพันธมิตรสังเกตเห็นว่า มีเพียงพาหนะชนิดเดียวที่ยังวิ่งส่งเสบียง และลากปืนใหญ่ผ่านนรกบนดินนี้ได้ นั่นคือรถแทรกเตอร์ Caterpillar ของโฮล ความสามารถในการตะลุยโคลนของมันไปเตะตาพันเอกเออร์เนสต์ สวินตัน แห่งกองทัพอังกฤษ เขาเกิดปิ๊งไอเดียว่า ถ้าเราเอารถแทรกเตอร์พวกนี้มาหุ้มเกราะ แล้วติดปืนกลเข้าไปล่ะ และนั่นคือจุดกำเนิดของรถถังคันแรกของโลก แม้ Caterpillar จะไม่ได้ผลิตรถถังโดยตรง แต่ระบบตีนตะขาบของพวกเขาคือหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนรถถังทุกคันในสนามรบ หลังจบสงคราม ชื่อเสียงของ Caterpillar ดังกระฉ่อนไปทั่วโลก ไม่ใช่แค่ในฐานะเครื่องมือทำเกษตร แต่ในฐานะผู้พิชิตทุกอุปสรรคที่ธรรมชาติขวางกั้น
แม้จะประสบความสำเร็จในสงคราม แต่ในโลกธุรกิจ บริษัท Holt Manufacturing ต้องต่อสู้กับคู่แข่งตัวฉกาจ คือบริษัท ซี แอล Best Tractor ทั้งสองค่ายฟาดฟันกันรุนแรงทั้งเรื่องราคาและสิทธิบัตร จนเกือบจะล้มละลายทั้งคู่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นายธนาคารผู้มองเห็นการไกล บีบให้ทั้งสองบริษัทจับมือกัน การรวมตัวครั้งประวัติศาสตร์จึงเกิดขึ้น ภายใต้ชื่อใหม่ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง Caterpillar Tractor Company การรวมตัวครั้งนี้เกิดขึ้นถูกที่ถูกเวลาพอดี เพราะอเมริกากำลังเข้าสู่ยุคก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดยักษ์ รัฐบาลต้องการสร้างถนน ขุดคลอง และสร้างเขื่อน และโปรเจกต์ที่พิสูจน์ศักดิ์ศรีของพวกเขาก็มาถึง เขื่อนฮูเวอร์ โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่กลางทะเลทรายที่ร้อนระอุ เครื่องจักร Caterpillar ต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่ามกลางฝุ่นและหินแข็ง ความสำเร็จของเขื่อนฮูเวอร์ คือใบรับรองคุณภาพที่ประกาศให้โลกรู้ว่า ถ้าคุณจะย้ายภูเขา คุณต้องใช้ Caterpillar
เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองเริ่มขึ้น บทบาทของ Caterpillar เปลี่ยนไปอีกครั้ง คราวนี้พวกเขาไม่ได้อยู่แค่เบื้องหลัง แต่มันคือยุทธปัจจัยหลักในการรุกคืบ นายพลจอร์จ แพตตัน General George Patton ถึงกับกล่าวไว้ว่า ถ้าเราอยากชนะสงคราม เราต้องมีสามสิ่ง รถจี๊ปรัดเลน เครื่องบินดาโกต้า และรถแทรกเตอร์ Caterpillar ภาพที่ชินตาคือ หน่วยทหารช่าง ซี บี ของกองทัพเรือสหรัฐ ขับรถเกรดดิน ดี เจ็ด บุกขึ้นฝั่งไปพร้อมกับนาวิกโยธิน หน้าที่ของพวกเขาคือ ถางป่าและถมหลุมระเบิด เพื่อสร้างสนามบินให้เสร็จภายในไม่กี่วัน มีเรื่องเล่าว่าในบางสมรภูมิ รถเกรดดินถูกใช้เป็นอาวุธ ถมดินกลบหลุมปืนกลของศัตรูทั้งเป็น Caterpillar ผลิตรถแทรกเตอร์กว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน คัน เพื่อป้อนเข้าสู่สงคราม สีเหลืองที่เราคุ้นตาถูกทาทับด้วยสีเขียวขี้ม้า แต่มันยังคงหัวใจดวงเดิม หัวใจที่ไม่ยอมแพ้
หลังจบสงคราม โลกเข้าสู่ยุคใหม่ Caterpillar กลับมาทาสีเหลือง และมุ่งหน้าพัฒนาเทคโนโลยี แต่คู่แข่งอย่างโคมัตสึจากญี่ปุ่น เริ่มตีตื้นขึ้นมา Caterpillar จำเป็นต้องทำสิ่งที่พวกเขาถนัดที่สุด นั่นคือนวัตกรรม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พวกเขาเปิดตัวรถแทรกเตอร์รุ่น ดี สิบ ที่ทำให้คนทั้งโลกต้องขยี้ตา เพราะล้อเฟืองขับที่เคยอยู่ติดพื้น กลับถูกยกสูงขึ้นเป็นรูปสามเหลี่ยมพีระมิด นี่คือดีไซน์แบบ High Drive หลายคนบอกว่ามันดูตลก แต่ในทางวิศวกรรมมันคืออัจฉริยะ การยกล้อขับเคลื่อนให้สูงขึ้น ช่วยให้มันพ้นจากโคลน หิน และแรงกระแทก ยืดอายุการใช้งานชุดเฟือง และซ่อมบำรุงง่ายขึ้นอย่างมหาศาล ดีไซน์รูปสามเหลี่ยมนี้กลายเป็นเอกลักษณ์ใหม่ของรถเกรดดิน Caterpillar มาจนถึงปัจจุบัน มันคือการประกาศว่า พวกเขาไม่กลัวที่จะฉีกตำราทิ้ง เพื่อสร้างสิ่งที่ดีกว่า
ถ้าคุณคิดว่ารถเกรดดิน ดี สิบ ใหญ่แล้ว ลองมาดูราชาแห่งเหมืองแร่ตัวจริง ขอแนะนำให้รู้จักกับ ซี เอ็ด เจ็ดเก้าเจ็ด เอฟ นี่ไม่ใช่รถบรรทุกที่คุณจะเห็นได้ตามท้องถนน มันถูกสร้างมาเพื่อเหมืองเปิดที่กว้างใหญ่ไพศาล ความสูงของมันเท่ากับตึกสองชั้น น้ำหนักบรรทุกของมันคือ สี่ร้อย ตัน หรือเทียบเท่ากับช้างแอฟริกา หกสิบ ตัวรวมกัน ลองจินตนาการถึงพลังของเครื่องยนต์ขนาด สี่พัน แรงม้า และล้อรถแต่ละเส้นที่มีขนาดใหญ่กว่ารถ เอส ยู วี ทั้งคัน และมีราคาเส้นละกว่าล้านบาท ทุกชิ้นส่วนของมันถูกสร้างมาให้รับมือกับงานที่หนักที่สุดในโลก สองสิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ในเหมืองยุคใหม่ รถยักษ์เหล่านี้บางคันไม่มีคนขับ พวกมันถูกควบคุมด้วยระบบดาวเทียมและ เอ ไอ ทำงานประสานกันเหมือนฝูงมดเหล็กที่มีชีวิต นี่คือจุดสูงสุดของวิศวกรรมเครื่องจักรกลหนักที่มนุษย์เคยสร้างมา
จากโรงนาไม้เก่าๆ ในแคลิฟอร์เนีย สู่เหมืองแร่ในออสเตรเลีย และไซต์ก่อสร้างทั่วทุกมุมโลก Caterpillar พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ความเร็ว แต่วัดกันที่ความอึดและความน่าเชื่อถือ สโลแกนของพวกเขาที่ว่า Built to be rebuilt สร้างมาเพื่อให้ซ่อมใหม่ได้ ไม่ใช่แค่คำโฆษณา แต่มันคือปรัชญาที่สวนทางกับโลกยุคใหม่ที่เน้นใช้แล้วทิ้ง เครื่องจักรแคทอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี ยังคงทำงานอยู่อย่างแข็งขันในหลายพื้นที่ เพราะพวกเขาสร้างมันให้คงอยู่ตลอดไป ตราบใดที่มนุษย์ยังมีความฝันที่จะสร้างตึกที่สูงขึ้น ขุดอุโมงค์ที่ลึกขึ้น หรือเดินทางไปยังที่ที่ทุรกันดารที่สุด เราจะยังคงเห็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมสีเหลืองนี้อยู่เคียงข้างเสมอ Caterpillar ไม่ใช่แค่ผู้ผลิตเครื่องจักร แต่พวกเขาคือผู้ที่ช่วยพวกเราสร้างโลกใบนี้ขึ้นมาอย่างแท้จริง